ตึงเปี้ยนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็มาพบกันเป็นประจำแบบนี้สำหรับฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องวันละหนึ่งทีมหน้ากล้องครับเมื่อวานนี้ครับสำหรับทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเบิร์นลี่นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเมื่อวานนี้บุกไปแบ่งคะแนนกับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาได้ถึง1-1ครับก็ถือว่าสดชื่นกันยกตีครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับกับพี่ๆสมาชิกในหมู่บ้านนะครับวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนแบบนี้ครับก็วันนี้โปรแกรมแข่งขันลีกหลักๆนะครับก็ยังมีแข่งขันฟาดแข่งกันครบทุกลีกอยู่นะครับก็ใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้จะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีปก100เปอร์ให้กันทุกวันนะปก100เปอร์คืออะไรครับตามตัวปกโดนผมมีประกันให้สำหรับพี่ๆสมาชิกที่เข้าใหม่ครับพี่ท่านไหนครับที่สนใจแล้วกันนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับใต้คลิปวิดีโอครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ครับส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับคงเป็นคู่ไหนไม่ได้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา2ทุ่มตรงนั่นเองครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีมอันดับที่5ของตารางครับเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านนะครับจ่าฝูงตารางครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนั่นเองครับก็ถือว่าผลงานของทั้งคู่นะครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับในฤดูกาลนี้ครับลุ้นตำแหน่ง top four แบบเต็มตัวนะครับเพื่อรับโควต้าครับไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านั่นเองครับโดยตอนนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าถิ่นสเปอร์ครับมีอยู่ 60 คะแนนจากการชนะ 18 เสมอไหนเสมอกันไป 6 แพ้ไป 8 เกมผลงานล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งบุกไปแพ้ทางด้านของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คไปแบบขาดลอยถึง 4-0 เลยทีเดียวครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้แกนหลักครับก็จะเป็นทางด้านวิคาริโอครับยืนเฝ้าเสาแนวรับเป็นคริสเตียนโรเมโรยืนคู่กับฟันเดเวนนั่นเองครับมิดฟิลด์แดนกลางเป็นเจมส์แมดดิสันส่วน3ประสานแนวรุกวันนี้ครับซ้ายเป็นด้านของติโมแวร์เนอร์ขวาเป็นด้านของจอห์นสันหน้าเป้าเป็นกัปตันทีมครับอย่างด้านซอนเฮิร์นมินนะพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนนะอันดับที่1ของตารางครับอย่างด้านอาร์เซนอลนั่นเองครับก็ถือว่าผลงานในเกมลีกนะตอนนี้ครับมีอยู่77คะแนนจากการชนะ24เสมอไหนเสมอกันไป5แพ้ไป5เกมผลงานล่าสุดดูดีมากๆครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมมาถล่มทางด้านของเชลซีครับไปแบบขาดลอยถึง5-0เลยทีเดียวครับสภาพความพร้อมวันนี้ครับจะได้ทางด้านของยูเลียนทิมเบอร์ที่หายจากการบาดเจ็บครับกลับมาบัญชาการช่วยทีมในเกมแนวรับนะครับก็ประตูวันนี้เป็นลายาเช่นเดิมครับแนวรับเป็นทางด้านของมากันเยสครับยืนคู่กับวิลเลียมชลิบานั่นเองครับซ้ายเป็นทางด้านของโทมิยาสุขวาเป็นเบนไวท์ครับมิดฟิลด์แดนกลางเป็นกัปตันทีมมาตินโอเดกาจอร์จินโยแล้วก็ทางด้านของดีแคนไลท์นั่นเองครับแล้วก็สามประสานแนวรุกวันนี้ครับทางด้านทอสซาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับขวาเป็นซาก้าหน้าเป้าเป็นไคฮาแวร์ตครับพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้ครับส่วนด้านของคู่นี้ผลงานการพบกันนะครับของทั้งสองทีมในยกแรกในเอมิเรตสเตเดียมครับปรากฏว่าเสมอไหนเสมอกันไปแบบสุดมันถึง2-2นั่นเองครับ ก่อนเกมคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับยังยกให้ทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านอาร์เซนอลนะครับกับเงื่อนไขวันนี้จะต้องบุกไปชนะสถานเดียวครับถึงอย่างไรก็ตามครับผลงานและฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าทางด้านไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมาแบบราบคาบส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งได้กำลังใจนะครับเอาชนะทางด้านของเชลซีมาแบบขาดลอยถึง5ประตูต่อ0นะครับความมั่นใจต่างกันนะครับยังไงคู่นี้1ทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้และเป็นปกร้อยเปอร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอมองในด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเกมนี้การันตี1ประตูไปรอลุ้นประตูที่2เฮกันลั่นๆได้เลยสำหรับคู่นี้เพื่อนและนี่คือฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องครับง่ายๆเลยแล้วกันนะครับใต้คลิปวิดีโอครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ